สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กองค์การบริหารส่วนตำบลท่าซัก และก็ยินดีต้อนรับสู่อ้อมกอดของชั้นอนุบาลสามทับสองนะคะ ครูน้านางสุวรรณาสังหารค่ะ เด็กๆค่ะ สัปดาห์นี้เราเรียนรู้หน่วยเรารักประเทศไทยนะคะ จะเรียนรู้เนื้อหาอะไรนั้น เราไปติดตามกันเลยค่ะ หน่วยเรารักประเทศไทย ประเทศไทย ไทยแลนด์ หมายถึงความมีอิสระไม่เป็นทาสของใครค่ะ แผนที่ประเทศไทย นี่คือภาพแผนที่ประเทศไทยนะคะเด็กๆ แบ่งออกเป็นภาคต่างๆ ดังนี้นะคะ ภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันตก ภาคตะวันออก และภาคใต้ค่ะ กษัตริย์ของประเทศไทยค่ะ พระมหากษัตริย์ของประเทศไทยก็คือในหลวงรัชกาลที่สิบค่ะเด็กๆ ธงชาติไทย นี่คือธงชาติไทยหรือว่าธงไตรรงค์ค่ะเด็กๆ ธงชาติไทยมีด้วยกันสามสีนะคะ เป็นแถบแถบดังภาพนะคะเด็กๆ เรามาดูความหมายของสีธงชาติไทยกันนะคะ สีแดงหมายถึงชาติ สีขาวหมายถึงศาสนา สีน้ำเงินหมายถึงพระมหากษัตริย์ค่ะ เพลงชาติไทย คุณครูเชื่อว่าเด็กๆร้องเพลงชาติของเราได้นะคะ ตอนนี้เราก็ไม่ได้เปิดภาคเรียนตามปกตินะคะ คุณครูเชื่อว่าเด็กๆยังร้องเพลงได้นะคะ เรามาทบทวนเพลงชาติไทยของเราอีกครั้งนะคะเด็กๆ
ธงชาติและเพลงชาติไทย เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
ประเทศไทยรวมเชื้อชาติไทย เป็นประชารัฐ ผ้าไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยร่วมไม้ รักสามัคคี ไทยนิรักสงบ แต่ถึงรบไม่กล้า เอกราชจะไม่ให้ใครคนที สยามเมือง อย่าเป็นชาติทะเล
เด็กๆก็ได้ชมและก็ได้ฟังเพลงชาติไปแล้วนะคะ คราวนี้เรามาทบทวนเกี่ยวกับสีของธงชาติอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในเพลงไตรรงค์ธงไทยค่ะ ผู้ปกครองขาผู้ปกครองช่วยแนะนำเด็กๆด้วยนะคะ อ่ะพร้อมแล้วนะคะ ร้องตามคุณครูนะคะเด็กๆ เพลงไตรรงค์ธงไทย ไตรรงค์ธงไทยปลิวไสวสวยงามสง่า สีแดงคือชาติ สีขาวศาสนา สีน้ำเงินหมายว่าพระมหากษัตริย์ไทย พระมหากษัตริย์ไทย อีกครั้งหนึ่งนะคะ ไตรรงค์ธงไทยปลิวไสวสวยงามสง่า สีแดงคือชาติ สีขาวศาสนา สีน้ำเงินหมายว่าพระมหากษัตริย์ไทย พระมหากษัตริย์ไทย เด็กๆคงร้องกันได้นะคะ เด็กๆก็ได้เรียนรู้เนื้อหาหน่วยเรารักประเทศไทยไปแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะเด็กๆทำกิจกรรมเนื้อหาเรารักประเทศไทยไปแล้วนะคะ อย่าลืมส่งคลิปวิดีโอ ส่งภาพถ่าย ส่งให้ครูนะได้ชื่นชมด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ